เพราะเดี๋ยวคนจะเข้าใจผิดจะเกลียดหนูเข้าไปกันใหญ่ โอเคไหม โอเคไหมเอ่ย โอเคไหมเอ่ย ส่งกำลังใจให้ ขอบคุณครับ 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 ทุกคนน่าจะเห็นคลิปดราม่าหนึ่งที่หนูไปเล่นลิเกที่โคราช ที่หนูไปเล่นลิเกที่โคราช ที่ไปช่วยงานพ่อสอนรักไปช่วยงานเจ้านุ่นมาถูกมา แล้วประเด็นคือในคืนวันที่ 13เนี่ย เล่นเรื่อง อะไรนะ เล่นเรื่องไอ้คมทวน จริงๆมันคมทวนขวัญทองใช่ปะแต่ว่าที่นั่นเขาใช้ชื่อ อะไรสองคนสองคมใช่ปะอะไรอย่างเงี้ยแล้วทุกคนถ้าดูตั้งแต่ต้นจะบอกว่าในเรื่องอ่ะหนูรับบทเป็นพี่สะใภ้หนูรับบทเป็นพี่สะใภ้พี่ไข่มุก ถูกมาอะไรอย่างเงี้ยแล้วจังหวะที่มีเพจหนึ่งเพจหนึ่งตัดคลิปไปลงแต่ไม่ได้ตัดคลิปเต็มๆไปตัดไปแค่บางส่วนในตอนที่พี่ไข่มุกจะมาจุ๊บไหล่ใช่ป่ะที่พี่ไข่มุกจะมาจุ๊บไหล่แล้วก็ตัดตอนที่ร้องกรออกแล้วก็ไปตัดคำพูดที่ว่าไม่เป็นสะใภ้โคราชอย่าจะเป็นสะใภ้บ้านโป่งอะไรอย่างเงี้ยตัดแค่นั้นตัดแค่หัวกับหางอะไรอย่างเงี้ยกลายเป็นว่าคลิปนั้นเป็นดราม่าแล้วก็คนด่าหนูมากเลยว่าเหมือนบูลลี่พี่ไข่มุกเหมือนทำไมทำท่ารังเกียจพี่ไข่มุกทุกคนการแสดงวันนั้นคือมันเป็นการตะเตรียมมาแล้วพี่ไข่มุกเป็นคนวางตัวให้หนูเล่นตัวนี้แล้วเขาก็เป็นคนบอกให้เล่นแบบนี้เองทุกอย่างคือนัดมาทุกอย่างคือนัดกันมาแล้วแต่ทุกคนคือด่าหนูว่าหนูแบบพูดแรงนู่นนี่นี่นั่นดูเต็มหรือยังเข้าใจในทุกสิ่งทุกอย่างหรือยังคือด่าได้นะไม่ว่าแต่มันจะมีอยู่ account หนึ่งที่หนูสามารถเอ่ยชื่อได้เลยนะเพราะเขาเอ่ยชื่อหนูด่าหนูสาดเสียเทเสียมากคือสะดิดสะดิ้งแบบคือเยอะด่าเยอะมากถามว่าแล้วก็แบบทำไมโอเคจะไปเล่นทำไมนู่นนี่นี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยขนาดนั้นเลยเหรอคือทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะประเด็นมันมีอยู่สองอย่างคือแล้วหนูจะบอกว่าพอเข้ามาพี่นัทยังพูดเลยว่าเฮ้ยวันนี้ออยเล่นลิเกดีว่ะอะไรเงี้ยเพราะมันทั้งโศกด้วยอะไรด้วยใช่ป่ะพี่นัทยังพูดเลยว่าเฮ้ยออยเล่นลิเกดีว่ะไม่ได้มีหรือว่าหลังโรงไม่ได้มีใครติหรือว่าเฮ้ยทำไมพูดแบบนี้ไม่มีเลยแล้วเข้ามาคือไม่ว่าจะเป็นฉากเล็กฉากน้อยฉากใหญ่หรืออะไรก็แล้วแต่เข้ามายกมือไหว้ขอโทษกันตลอดขอสมาภัยกันตลอด ใช่ถ้าใครดูจบจะไม่เกิดคำถามนี้แล้วบริบททำไมเราจะต้องแบบว่าไม่ชอบพี่ไข่มุกทำไมเราจะต้องนู่นนี่นั่น ในเรื่องอะเราเป็นพี่สะใภ้เขาเขาเป็นน้องแฟนเราน้องพระสวามีเราเนี่ยถ้าเราโอเคสิแปลกถูกปะ คือทั้งนี้ทั้งนั้นนะมันมีสองกรณีทุกคนหนึ่งเพจไม่ควรลงแบบนี้หรือถ้าลงถ้าไม่ได้ตั้งใจก็ควร save ศิลปิน save ศิลปินคือหมายความว่าถ้ามีพลังงานลบๆหรือคอมเมนต์ที่มันแบบไม่โอเคอะไรเงี้ยควรจัดการอันนี้ในกรณีที่เพจไม่ได้ตั้งใจให้เกิดดราม่าถูกปะ ก็ควรจัดการคอมเมนต์ที่ไม่โอเคแต่นี่เพจกลับปล่อยคือปล่อยจอยเลยใครจะ ด่าไงก็ได้อย่างนี้เหรอไม่เอาดิ ไม่เอาดิถ้าทำอย่างนี้อย่าลงถ้าทำอย่างนี้นี่แสดงว่าคุณไม่ได้รักศิลปินจริงๆอ่ะคุณไม่ได้รักศิลปินคุณไม่ได้ save ศิลปินอ่ะถ้าอย่างนั้นไม่ต้องลงดีกว่าทุกคนออยซีเรียสนะเพราะว่าออยก็ไม่ได้ชอบแบบว่าการที่แบบ การบูลลี่กันการทำไมต้องทำแต่แบบรังเกียจพี่เขาอะไรเงี้ยไม่ได้รังเกียจเลยพี่ไข่มุกน่ารักมากเขาเล่าให้เราเล่นด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยถูกไหม คือเข้ามาแบบเอ้ยลิเกดีเลยอะไรเงี้ยเราก็ตั้งใจทำงานของเราเพราะเขาก็ส่งคลิปให้เราดูว่าเออเดี๋ยวเราเล่นแบบนี้นะเราเล่นแบบนี้นะอะไรอย่างเงี้ย คือตอนแรกอะออยอะไม่ได้สนใจเลยไม่ได้สนใจเลยแล้วก็ปล่อยผ่านด้วยแล้วก็แบบ เออเย็นลงแล้วล่ะแต่มันกลายเป็นว่าล่าสุดมีพี่ๆในบ้านฟ้ามีพี่ๆในบ้านฟ้าไปตัดคลิปที่หนูอะเกี่ยวกับเจมตั้งแต่งานไหว้ครูเจมปีนู่นอะไรอย่างเงี้ย มีแม่คนนึงไปคอมเมนต์ว่า ที่เล่นกับไข่มุกดำ ทำท่ารังเกียจที่กับแบบเนี้ยชอบอะไรสักอย่างเนี่ยที่หนูไปตอบมาล่าสุดอะ คือแม่ก็ต้องเข้าใจดีว่าอันนั้นในบทบาทคือเราไม่โอเคกับเขาเพราะว่าเราเป็นพี่สะใภ้เขาแล้วเขาจะมาชิงบัลลังก์และไหนจะแบบว่ามาขอความรักมาขอให้เราเป็นเมียถูกป่ะแต่ในส่วนบทบาทที่เราเกี่ยวกับเจมส์เกี่ยวกับพระเอกคือมันบทบาทคนรักกัน หนูไม่ได้ให้ค่าแต่บางครั้งที่หนูอยากจะพูดว่าต่อไปนี้ถ้าจะตัดถ้าไม่รักกันจริงไม่ต้องตัดคลิปหนูไปลงไม่ต้องโปรโมทเลยจริงๆนะไม่ต้องเลย ใช่ แล้วหนูแคปไปหมดนะใครว่าหนูว่าหนูสามารถฟ้องได้เลยนะจริงๆนะเพราะว่าด่าเอ่ยชื่อแล้วด่าสาดเสียเทเสียมากคือแบบ มันเกินไปค่ะพี่เกินไปหนูอย่างที่หนูเคยพูดตั้งแต่ตอนแรกเลยว่าติได้ไม่ว่าเลยติเพื่อก่อติได้แต่อย่าติแบบสาดเสียเทเสียแบบนี้ แล้วก็รบกวนว่าถ้าพี่ๆน้องๆหรือคนไหนที่เข้ามาดูแล้วอยากจะไป อยากจะอัดไปลงหรืออะไรก็แล้วแต่รบกวนตัดไปเต็มๆอย่าตัดไปแค่แบบ สั้นๆให้คนตีความหมายไม่เอา โอ้ยพูดแล้วเจ็บใจ <laughs> แล้วก็แบบ โอ๊ยเดี๋ยวก่อนนะทุกคนเดี๋ยวนะ แล้วก็แบบว่าหนูว่าไปรับรางวัลใช่ไหมก็คือระบบติ้งอะไรอย่างเงี้ย หนูบอกว่าเดี๋ยวไปรับค่าน้ำมันก่อนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แล้วมันมีคำพูดว่าอุ้ยอยากกลับบ้านแล้วว่ามันเป็นแบบ มันไม่ได้อะไรเลยหนูไม่ได้รังเกียจพี่ไข่มุกเว้ยพี่ไข่มุกน่ารักเว้ยแล้วแบบ อยากกลับบ้านแล้วเนี่ยมันเป็นแค่บริบทหน้าเวทีทุกคน คือมันเป็นคำพูดแหย่เล่นกันแล้วบอกว่า พอหนูพูดว่าเอ้ยอยากกลับบ้านแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบเดี๋ยวไปรับค่าน้ำมันก่อนคนก็มาพิมพ์ว่ากันว่าแบบถ้าไม่เต็มใจไปช่วยจะไปทำไมถ้าไม่ไปด้วยใจจะพูดทำไมอะไรอย่างเงี้ย มันก็เป็นแค่มุกการเล่นกันใช่ไหม และอีกอย่างคำพูดแบบว่าเดี๋ยวไปรับค่าน้ำมันก่อนมันคือหนูหมายความว่าหนูว่าพูดกับพี่ๆแม่ๆที่ติ้งมาให้หนูเพราะเวลาหนูไลฟ์จะว่าหนูไปงานไกลนะหนูไปด้วยใจนะ support ค่าน้ำมันได้อะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้ล้อแม่บางทีแบบมันเจ็บใจไงว่าแบบทำไมเราก็ไม่เคยไปทำใครก่อนอะไรอย่างเงี้ย ทุกวันนี้ไม่เคยไปยุ่งกับใครเลย หนูไม่ได้สนใจหนูไม่ได้ให้ค่าอยู่แล้วค่ะแต่ว่า นั่นแหละ
เสียไหมเนี่ยอยู่ข้างหลังอะ
ไม่เสีย แล้วจะบอกว่าเพจนั้นน่ะหลายรอบแล้วตั้งแต่มีดราม่าแรกๆแล้วอะไรเงี้ยที่ว่าหนูแบบหนูหน้าเหวี่ยงใส่นู่นหนูอะไรอย่างเงี้ยเพจนั้นน่ะตั้งแต่แรกแล้วอะไรอย่างเงี้ย หนูถึงบอกว่าถ้าไม่รักไม่ เอางี้ดีกว่าเฉพาะตัวหนูดีกว่าถ้าไม่รักหนูไม่ได้ save หนูไม่ต้องตัดคลิปหนูไปลงก็ได้ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเลยเพราะว่าในเมื่อคุณลงปุ๊บพอมันมีคอมเมนต์ลบๆหรืออะไรก็แล้วแต่คุณไม่เคลียร์คอมเมนต์ให้เราอ่ะคุณปล่อยให้คนด่าเราอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นอย่าลง ตอนแรกว่าจะไม่พูดแล้วแต่ว่า ไม่หยุดกันเลยไม่รู้เป็นอะไรเป็นอะไรกันหยุดกันเถอะ คือไม่แล้วถ้าตอนแรกหายแล้วแต่ว่ามันก็จบไปแล้วคือปล่อยผ่านแล้วล่ะแต่คือเพิ่งมาเห็นคลิปได้ที่คนไปลงที่ไปขุดที่ว่าเราเกี่ยวกับเจมส์จอมพลอะไรอย่างเงี้ยกับมีไปคอมคือมันลามไปทุกโพสต์อ่ะเข้าใจป่ะก็เลยแบบว่า ก็เลยไม่ไหวก็ได้ขอพูดนิดนึงขอพูดนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยใช่ คือทุกคนจะบอกว่า <coughs> ไม่รอแล้วไม่รอแล้วจะบอกว่าตัดคลิปได้ศิลปินอะตัดคลิปได้หมดเลยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคุณต้องรับผิดชอบในสิ่งที่คุณตัดลง ที่คุณตัดลง อย่างเงี้ยเข้าใจปะ เอออีเราโอเคไม่เป็นไร น่ะหนูไม่โอเคหนูไม่โอเคคือด่าหนูแรงด่าหนูแรงหนูโมโหมากจริงๆนะ ไม่ต้องไปอ่านลูกหนู ไม่เห็นด้วยซ้ำหนูเห็นใครลงนะหนูถึงถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ย ใช่แล้วคือจะบอกว่าไม่ได้พี่ไข่มุกน่ารักมากแล้วการที่พี่ไข่มุกเล่นแบบนั้นก็ไม่ได้เป็นการที่ดูไม่ดีเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่าง นัดกันมาแล้วเตรียมกันมาแล้วและบทเนี่ยพี่ไข่มุกเป็นคนมอบหน้าที่ให้ออยเล่น พี่ไข่มุกก็น่ารักมากเตรียมแล้วอ่ะเดี๋ยวหนูร้องอันนี้นะเดี๋ยวเราเล่นแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะ แต่กลับเป็นว่าตัดคลิปเราไปแขวนให้คนด่าคือตัดไปก็ตัดไม่หมด เราหนูเข้าใจนะว่าคนเราอ่ะคนรักมีคนเกลียดมีใช่ไหมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะเพจควรรับผิดชอบที่แบบถ้าสมมติมันเกิดดราม่าแล้วถ้าดราม่าที่มันแบบ เรื่องไร้สาระก็ควรจัดการไม่ใช่ปล่อยลอยเพื่อจะเอายอดวิวยอดไลค์อย่างเดียวมันไม่โอเค ใช่หนูบอกว่าหนูบอกคนโคราชใช่หนูบอกว่าโคราชอะใจดีกับตรีชฎาเสมอเลยแต่ส่วนใหญ่คนที่ด่าน่ะไม่ใช่คนโคราชหรอกคนที่ดูออนไลน์แล้วแบบว่า ดูออนไลน์แล้วแค่แบบดูแค่ช่วงเวลาสั้นๆแล้วก็ตัดสินแล้วไม่รู้ว่าเราเป็นยังไงอะ หนูจะไม่เสียใจเลยถ้าไม่ด่าหนูสาเสียเทเสียขนาดเนี้ยด่าแล้วด่าอีกด่าแล้วด่าอีกสนุกมากมั้ง จริงอยู่นะทุกคนว่าหนูแบบ หนูเฉยๆหนูแบบว่าไม่ค่อยพูดไม่ค่อยตอบโต้แต่ก็กลายเป็นว่าไม่หยุดไม่หย่อนกันเลยบางครั้งมันก็ต้องพูดบ้างอะ พูดอธิบายให้เข้าใจกันบ้างว่าเอ้ยมันเป็นแบบนี้นะ การแสดงคือมันเป็นแบบนี้นะอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยพี่แนทมาเนี่ย save ออยหนูอะ พอหนูเห็นแล้วหนูส่งให้พี่แนทดูพี่แนทยังแบบไม่โอเคเลยจริงไหมพี่แนท เราด่าแรงด้วยถูกปะ พี่แนทยังบอกให้หนูไลฟ์แล้วอธิบายเลยวันนั้นน่ะแต่หนูเลือกที่จะแบบ เอ้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวให้ตัวเองอารมณ์เย็นกว่านี้แล้วปล่อยผ่านอะไรอย่างเงี้ยแต่มันไม่ได้แล้วไงพี่แนทวันนี้หนูเจอคนว่าอีกแล้วขนาดแค่หนูไปเกี่ยวกับเจมอะคลิปเกี่ยวกับเจมคลิปเก่าอะเขาไปคอมเมนต์ว่าทีกับไข่มุกดำแบบว่าทำเป็นนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยทีกับพระเอก คือคงชอบอะไรประมาณเนี้ยคือเอ้ามันคนละบทบาทกันไหมอะอันนี้มันบทบาทคนรักกันอะไรอย่างเงี้ยแต่อันนั้นน่ะคือในเรื่องเราเป็นพี่สะใภ้เขาถูกไหมแล้วเขาจะมาเอาเราเป็นเมียถามว่าลองนึกดิลึกในความเป็นจริงดิว่าคุณโอเคเหรอเขาจะมาเอาทั้งเมืองเราเอาทั้งตัวเราอะไรอย่างเงี้ยถูกไหม แล้วก็รบกวนด้วยคนที่ดูอยู่ถ้าจะตัดไปลงหรือก็แล้วแต่รบกวนตัดให้มันเต็มๆอย่าตัดแค่แบบสั้นๆไปแขวนเพื่อเอายอดวิวยอดไลค์จริงๆมันไม่โอเคหรอก หนูหนักแน่นเสมอทุกคนหนูหนักแน่นมาตั้งแต่ไหนแต่ไรทุกคนก็รู้